สวัสดีทุกคนผม Keng Kero นะครับ และนี่คือรายการเรื่องน่ารู้ by Kero อี พี ที่ หกสิบเจ็ด แล้วนะครับสำหรับเรื่องน่ารู้ในตอนนี้จะเป็นตอนเกี่ยวกับประเทศที่เปี่ยมไปด้วยความงดงามและเสียงดนตรี นั่นก็คือประเทศออสเตรีย ในคลิปนี้ก็คือ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศออสเตรีย จะเป็นยังไงกดไลค์กดแชร์และไปดูพร้อมกันนะครับ ออสเตรียหรือชื่ออย่างเป็นทางการคือสาธารณรัฐออสเตรีย เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของยุโรปกลาง โดยเป็นสหพันธรัฐที่แบ่งเขตการปกครองออกเป็นเก้ารัฐ โดยหนึ่งในเก้ารัฐนั้นก็คือเวียนนา ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศ ออสเตรียมีพรมแดนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือติดกับประเทศเยอรมนี ทางทิศเหนือติดกับประเทศเช็กเกีย ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือติดกับประเทศสโลวาเกีย ทางทิศตะวันออกติดกับประเทศฮังการี ทางทิศใต้ติดกับประเทศสโลวีเนียและอิตาลี และทางทิศตะวันตกติดกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์และลิกเทนสไตน์ ออสเตรียมีพื้นที่ แปดหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล และมีประชากรราวๆ เก้า ล้านคน ตามแผนที่ของประเทศออสเตรีย มีความกว้างจากทิศตะวันออกจรดทิศตะวันตกมากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร และมีความยาวจากทิศเหนือจรดทิศใต้มากกว่า สองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตร ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของสภาพภูมิประเทศ มีลักษณะเป็นเนินเขาและภูเขา ซึ่งได้รับขนานนามว่าดินแดนแห่งขุนเขา ประเทศออสเตรียมีการพาดผ่านของเส้นทางแม่น้ำดานูบ โดยผ่านรัฐโลเวอร์ออสเตรีย หรือนีเดอร์เอสเตอร์ไลท์ และรัฐอัปเปอร์ออสเตรีย หรือโอเบอร์ออสโทไลท์ ก่อนจะไหลไปสู่ประเทศเช็กเกีย ชื่อของประเทศออสเตรียในภาษาเยอรมัน มาจากคำในภาษาเยอรมันสูงเก่าว่าออสเตรลิชีซึ่งแปลว่าอาณาจักรทางตะวันออก และปรากฏครั้งแรกในเอกสารอาณาจักรทางตะวันออกในปี เก้าร้อยเก้าสิบหก ออสเตรียเป็นจังหวัดหนึ่งของไบเอิร์นซึ่งได้รับการสถาปนาขึ้นในปี เก้าร้อยเจ็ดสิบหก คำว่าออสเตรียเป็นชื่อในภาษาเยอรมันที่แผลงมาจากภาษาลาติน และได้รับการบันทึกเอาไว้เป็นครั้งแรกในคริสตศตวรรษที่ สิบสอง ซึ่งในขณะนั้นพื้นที่บริเวณลุ่มน้ำดานูบของออสเตรียเป็นอาณาเขตทางตะวันออกสุดของไบเอิร์น ออสเตรียเกิดจากพื้นที่ส่วนเหลือของแคว้นชายแดนตะวันออกและแคว้นชายแดนฮังการีในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่หนึ่ง เดิมนั้นเป็นชายแดนของไบเอิร์น ซึ่งในเวลาต่อมาได้พัฒนากลายเป็นดัชชีของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก และกลายมาเป็นอาร์ชดัชชีในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก กรุงเวียนนาได้ทำหน้าที่เป็นเมืองหลวงฝ่ายบริหารของจักรวรรดิและออสเตรียจึงกลายเป็นดินแดนศูนย์กลางแห่งราชวงศ์ฮาฟบวร์กหลังจากที่จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ถูกยุบลงในปี หนึ่งพันแปดร้อยหก ออสเตรียได้สถาปนาจักรวรรดิของตัวเอง ซึ่งได้กลายมาเป็นมหาอำนาจและเป็นสมาชิกที่มีบทบาทสำคัญในสมาพันธรัฐเยอรมัน ความพ่ายแพ้ของจักรวรรดิออสเตรียในสงครามออสเตรียปรัสเซีย ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก นำไปสู่จุดสิ้นสุดของสมาพันธรัฐและได้ปูทางให้กับการสถาปนาจักรวรรดิออสเตรียฮังการีในปีต่อมา จักรพรรดิฟรันซ์โยเซฟทรงประกาศสงครามกับเซอร์เบีย ซึ่งในท้ายที่สุดก็ได้ทวีความรุนแรงและกลายมาเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ความพ่ายแพ้และการล่มสลายของจักรวรรดิในเวลาต่อมาได้นำไปสู่การสถาปนาสาธารณรัฐเยอรมันออสเตรียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด และในเวลาต่อมาก็กลายเป็นสาธารณรัฐออสเตรียที่หนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ในสมัยระหว่างสงคราม ทัศนคติต่อต้านระบบรัฐสภาก็มาถึงจุดสูงสุดจนนำไปสู่การก่อตั้งระบบเผด็จการฟาสซิสต์ออสเตรียภายใต้การนำของเองเกิลแบรตดอร์ฟูสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองเป็นเวลาหนึ่งปี ออสเตรียถูกผนวกเข้ากับนาซีเยอรมันโดยอดอล์ฟฮิตเลอร์และได้กลายเป็นเขตการปกครองในระดับต่ำกว่าชาติหลังการปลดปล่อยออสเตรียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และการถูกฝ่ายสัมพันธมิตรยึดครองเป็นเวลายาวนาน ประเทศก็ได้รับอำนาจอธิปไตยกลับคืนมาอีกครั้ง และได้ประกาศความเป็นกลางอย่างถาวรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ออสเตรียเป็นประเทศประชาธิปไตยแบบมีผู้แทน โดยมีประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเป็นประมุขแห่งรัฐ และมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล และหัวหน้าฝ่ายบริหาร พื้นที่เมืองขนาดใหญ่ได้แก่เวียนนา กานช์ ลินซ์ ซันบวกส์ และอินบรุก ออสเตรียได้รับการจัดอันดับเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกตาม จี ดี พี ต่อหัว ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีมาตรฐานการครองชีพสูงสุด และได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ สิบแปด ของโลก ในดัชนีการพัฒนามนุษย์ในปี สองพันยี่สิบ ออสเตรียเป็นสมาชิกของสหประชาชาติมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า และเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นที่ตั้งขององค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรป และองค์การกลุ่มประเทศผู้ส่งน้ำมันออก ออสเตรียเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งขององค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ และองค์การตำรวจอาชญากรรมระหว่างประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่สำหรับการลงนามความตกลงเชงเก้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และออสเตรียก็ใช้สกุลเงินยูโรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศออสเตรีย หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายไว้เจอกัน Let's get it.